ครับผม มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ อยู่ที่ตำบล หนองกรุงทนสารนะครับขอนแก่นภูเวียงขอนแก่นนะครับบรรยากาศโอ้พี่น้อง เบิ่งครับเปิดมาปูสาดกันนะครับเมื่อกี้รถ6ล้อรถ10ล้อนะครับถอยออกแล้ว เป็น ถอยพี่น้อง FC ญาติกันปูสาดนะครับ พื้นอาจสิแฉะจะน้อยนะครับแต่ว่า คนหลายครับคนหลายมื้อนี้ คนหลายแห้งครับผม บรรยากาศ
วัสดุก่อสร้าง
พี่น้อง FC กับพากันญาติกันนะครับ <laughs> พื้นที่หน้าเวทีนะครับ ที่หน้าเวที พากันญาติกันปูนะครับ หาพื้นที่ว่าง เบิ่งนะครับเบิ่ง
ไปพบไปจามาที่กินข้าวไปใจไม่ได้กินไม่ขอไม่ขอเนาะ ทำบุญกุศลไปทำความกุศลกันไป ของแม่ข้าจากเป็นภาษาจากใจบอกในเรื่องของขุนไทย
บรรยากาศนะครับ
กับความกองหาเกษตร
อาทิเกี่ยวกาวเกี่ยวกาววุ่นวายกันหน่อยนะครับช่วงนี้
เรียกว่าจะได้ บอจอดนะครับ
บางท่านก็มาตะเว้นแล้วนะครับมาตะเว้นแล้วมาปูตะเว้นแล้ว
ความกรุณารถกระดาษเขารถเขา เป็นการไปได้ไปหาอะไรได้โบ ให้มันจอดไม่จอด แต่ว่าคณะกรรมการเพิ่นจัดสถานที่ให้จอดแล้วว่าท่านว่าท่านจอด ผู้ใดมีหน้าที่สถานกับรถเด้อพาเพิ่นไปจอด เพราะว่ารถเขาไม่จอดไม่ได้แล้ว
บรรยากาศนะครับ
รถเป็นอะไรรถเดี๋ยวจะขึ้นท่านเองเขาจะขึ้นมาได้ ถ้าจอดได้ไปไหนไปบอกเพิ่นนะ ถ้าคนไปได้เขาเป็นคนเขาเบรกเขาว่าสามแยก สามแยกไม่ใช่ที่เพิ่นบ่ฮู้เด้อแต่ไม่ได้พาไป ถ้าคนไปได้เด้อไม่ใช่
พี่น้อง FC บางคนบางท่านก็กินข้าวนะครับกินข้าวมากินข้าวแลงอยู่นี่เลยนะครับมากินข้าวแลงอยู่นี่เลย
เฉพาะจอดรถสองแยกเขาไม่ได้นะครับ
บรรยากาศเด้อครับ
ดูแลการจราจร ถ้าคนไปได้เด้อเพิ่นบ่ฮู้เด้อ
ก็บรรยากาศ
สามแยกไม่ใช่ที่มันพูดไปไหนเพิ่นบ่ฮู้ ถ้าคนไปแน่
บางอายก็เริ่มติดแล้วนะครับบางอายก็เริ่มติดแล้ว
ที่แล้วตอนนี้ของเราไปสังเกตกระดาษ ที่มันหนาเป็นเดือดร้อนเป็นใจบ่มา อยากให้พี่น้องได้นั่งหมอลำหมอลำเต็มที่ นะครับ กำลังเพื่อถ้าเป็นไปจอดไปได้ นะครับ
ลูกเด็กเล็กแดงกับมานะครับมานอนเล่นทานนะครับ
ท่านที่บอกที่ขายเป็นไปได้เรื่องการของเรา ถ้ามันบอกคนเรื่องที่เกิดบ่อย ที่ตั้งใจเกิดเรื่องทั่ว มานะครับสาธุจอดให้เพิ่นนะครับคณะกรรมการ ฝ่ายปกครองเพิ่นมาบอกที่เราเดี๋ยวนี้ว่าจะพาเพิ่นไปจอดนะ มันจอดแล้วมันพาด้วยทั้งคู่เขาไปว่า พาเพิ่นไปเด้อพาเพิ่นไป
เรื่องการตั้งฉากครับการตั้งฉากการตั้งเวทีนะครับ เมืองก่อน
เป็นจากเรื่องนะครับ เดี๋ยวไปฟังเป็นว่าเรื่องไม่จอดไม่จอดดีๆนะครับ ให้บอกเย็นๆเป็นที่จอดเป็นใจให้ที่เราเรื่อง เป็นที่เป็นใจเรียบร้อย
นี่ครับ
หมอรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาบอกแล้วเป็นวันหลายของที่นี่เด้อ
กำลังเข้ามาหลายนะครับกำลังเข้ามาหลาย
ขนาดจะพบบันเทิงคนจะเป็นไปจอดที่จอดที่จอดพ่อแม่พี่น้อง
จับจองหาที่นั่งกัน
ชาวอำเภอภูเวียง อำเภอใกล้เคียงขอนแก่นของเรา
บางท่านก็มากินข้าวแลงอยู่นี่เลยนะครับบางท่านก็มากินข้าวแลงอยู่นี่เลย
บรรยากาศเป็นใจให้เป็นสบายพี่น้องจะได้มาที่หมอลำหมอลำ
จับกลุ่มกินข้าวแลงกันนะครับจับกลุ่มกินข้าวแลงกัน
เต็มที่สอดแจ้งจางปางเด้อมาสั่งคนบอกไว้ ว่าแจ้งมันบ่ลงจากเวทีเด้อ เรียบร้อยโอเคหมอลำจะได้ทำการแสดง
มันจะยางยากจะน้อยนะครับแอดมินก็เลยบ่พายางนะครับพาศาสตร์กล่องเบิ่ง พ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ มาถ่ายกันเต็ม พื้นยางยากจะน้อยนะครับมันแฉะครับ มันแฉะ เพราะว่าตรงที่บ่แฉะ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นกัดปูสาดแล้ว เราบ่อยากไปเบียดเพิ่นนะครับบ่อยากย่างไปเบียดเพิ่น
ใส่ของก็มาอยู่ตอนนี้
ปูสาดนี่ก็ต้องมีถุงพลาสติกห้องนะครับตอนนี้
ในเรื่องข้างนอก
ถุงพลาสติกห้อง
ข้างนอก ข้างนอก ที่200 บาท สำหรับผู้ใด คุณเรียนไทยคุณพะวอน เรื่องของบุญเป็นวัน โคกหัวกอง
บรรยากาศ
200 บาทมาร่วมในกองมหา
ทางคุณกำลังเข้ามาเรื่อยๆนะครับเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
กฐิน
ทางเขาเข้ามาเรื่อยๆ
ต่อมากับนี้ คุณสุริภาเขามั่ง
บางท่านกำลังเร่งอยู่
คุณยายแม่คุณนายคุณนี่
แม่เดินเดินไปเลยถอดรองเท้าเดินไปเลยไปตรงกลางนี่แหละ
2,000 บาทร่วมกันมา เป็นเงิน500 บาทมาร่วมในกองมหากฐินในของคุณนี้นะครับ ต่อมากับนี้ คุณพักกระบง
บังนี่หน่อยนะยายเปิดบังไว้ใต้ด้วย
500 บาท ให้ได้พระโลก เป็นอำเภอ ก็ อำเภอ นะครับขอว่า คุณกบกระบอง ไทยวัดไทยนะครับ ไทยวัดเป็นอำเภอ200 บาท
ข้างหน้าโซนน้ำพุ่นเต็มแล้วนะครับเต็มแล้ว พยายามเบียดกันด้วยนะครับ ในช่วงตรงกลางนี้หลีกัน แฉะจะน้อยครับยังไม่มีคนปูนะครับยังไม่มีคนปู
บ้านน้องแดงน้องแดง คนกับยังไม่มีอาจารย์เป็นสิ่งในการประกอบไปได้ 300 บาทร่วมด้วยช่วยกันสาธุ บ้านใบต้น300 บาท น้องดีโก้500 บาท โอทนาจากของน้ำตุ้มของเครื่องสกปรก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  ขอพระเจ้าลงมาให้อยู่คงคงอยู่วัดสวรรค์ของคนที่สุดสี ขอให้เกิดความเจริญโชคขอให้เขามีลาภล้นเป็นสุขตัว สิ่งใดที่ท่านชอบขอให้อย่าทำสิ่งที่ท่านรักขอจงมาลงไหล
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนครับผม ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบนะครับ
ขอให้มีแต่โชคมีแต่ลาภทุกเมื่อ
ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
เมื่อ ขอให้ได้ดังเป็นตั้งได้ มาพบกับ